เอากล่องหลัง
ต้นนี้ของเขาเดี๋ยวจะพาไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง F A Y N W K นะคะทุกคน
กับขี้ตม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้
มาดูกบ
ที่เราปลูกไว้เมื่อประมาณ
กบตัวใหญ่เลย
สองอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
ยายลงมา
ผักติ้วของเราตอนนี้ก็กำลังแตกยอดแล้วนะคะทุกคน เราจะไปดูต้นกล้วยของเราที่เราตัดออกก่อนหน้านี้แล้ว ต้นกล้วยต้นที่เราตัดตอนนั้นตัด
ต้น
มันตาย อะไรไม่รู้ ต้นนี้ก็เหมือนกันตัดเหมือนกัน
นี่
ออกใบสวยงามมากเช่นกัน
อุ้ยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เราจะไปดูต้น ผักติ้วของเรา ออกยอดแล้วนะคะทุกคน มีกบด้วยใส่
นั่น
ใส่กบ
ไม่ลูกกบ
โอ้นั่นเนี่ยหินกบตัวแบบไง ยายลุงยายลุงมีกบ กับเขียดเห็นบ่ซุ่มเลยบ่
ได้อยู่
เห็นบ่เห็นมันบ่
เห็นแล้ว
ป้าพี่หมูกบตัวแบบไงเลยว่ะ
ไป
ตัวนั่นแหละที่รู้ย้อนเสียงใจกันไว้ ไปต่อ
โอ้ตัวนี้แตกว่าคักนึงเห็น
อุ้ย นี่นี่นี่
พี่น้องผักติ๋วแกงใส่ป่าไม่ใช่ลุงมากค่ะ
แม่ก็เก็บไปแกงใส่ปลาบ่ จับปลาเอ้ย มันตายเลยติ
อันนี้ต้นบักสีดา
แม่มันตายเลยติปลาอยู่นี่ต้น
อันนี้สิเป็นดอกวันนี้ฮ่าเฮียนเฮียน
ดอก
ออกดอกแล้วครับทุกคนดอกนี่
นี่
ยายลุงมีดอกแล้ว
นี่
ไม่ใช่นี่ดอกมัน เอาเปล่าเปรียวตาย
ได้ค่าฟังเลย ว่าอยู่มันคือเหม็นแท้ ไม่เห็นนี่ได้แม่ได้ปลาแล้วนี่
ไหน
ตบปลานี่
โอ้โหเฮียนบักม่วง เนี่ยนี่เป็นเฉยวะ
อุ้ย นะ
ไง ไงแล้วพี่น้องบักม่วง
มีการเวียนแปลง
มีหน่วยเดียวเบิดโคก
เอ๊ะ
กินแกมเราพอดีแหละครับ
โอ้ เดี๋ยวอยู่ อันนี้คือต้นมะกรูดของยายลุงนะคะทุกคน อันนี้เป็นต้นมะกรูดของยายลุง
ไม่เห็นเขาลงไปเก็บเอาปลาปะ
อันนี้คือต้นหม่อน ที่เราปักชำกิ่งไว้แล้วตอนนี้ ค่ะ ชานมยาเห็ด
แม่มันบอกว่ามันสิรดน้ำต้นไม้
แตกยอดแล้ว อืมแตกทุกอันเลย
อันนี้ให้แต่
เออนี่
อันนี้ก็พาไปออกเลยนะนี่
นี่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  ยายลุงเบิ้งนี่แตกแตกยอดไม่ตายด้วย
แม่ดูอันนี้แค่นี้ นี่
อ่าเป็นหลายต้นที่
แม่ดู อันนี้แค่นี้เอง แม่ อันนี้แค่นิดเดียวนึงนี่
เออนิดเดียว เราก็จะพาทุกคนไปดูต้น
อันนี้ดูนี่เลย
ต้นมันปลาไม่รู้ เราจะไปดูคลองของเรากัน
แม่ไปดูต้นคุณนายพัก แม่ว่าไปดูต้นคุณนาย แม่นี่ต้นอะไร
ปาดคลองเราสลุดมากเลย
แม่นี่ต้นอะไรนี่แม่ปลูกต้นอะไรนี่
ไม่ได้ปลูก
เอาแล้วมันเกิดยังไงเกิดเป็นมองไม่มองหรอก
แม่ กบเขียด ต้นบัวแม่ที่ใส่ มูระวังกบเลย
นั่นเด้แม่กบ
กบที่เขียด
ว่าแม่ นั่นเด้แม่เรียนเลยนะ
เออ
หนามันใสดีจัง
น้ำใสแถวข้างนี้
โอ้โหเห็นว่าว่าเห็นกบเรียนได้ เรียนใส่น้ำ
ฮะ ผู้เฮาบ่ได้ปลูกต้นอันนี้ไว้สูตรผักเลยวะ
ระวังตกนะ
ผมลงไป สลุดมากเลย วันนี้เราก็จะขอจบคลิปในการ มาเยี่ยมชม
แม่ดู
ต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แม่นี่เด็กบัวแม่
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ